สวัสดีค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ แพ็คของเสร็จแล้วส่งแล้วก็มาเอาสองแม่ลูกกินน้ำนะคะ เดี๋ยวเรียกบุญรอดก่อน บุญรอด มากินน้ำเร็วๆ อ่ะ มาแล้ว รู้จักเรียกชื่อด้วยนะ มาเร็วๆ โอ้ บรรยากาศครึ้มๆ ฝนจะมาแล้ว ดีใจจังเลย จะได้ไม่ต้องรดน้ำ ป๊าด ก้อนเมฆดำ มาสองแม่ลูกกินน้ำก่อนเนาะ แม่ดาก็ยังไม่ได้พักนะคะ FC แค่นั่งกินข้าวแล้วก็รีบมาเอาสองแม่ลูกกินน้ำเลย กลัวว่าเขาจะหิวน้ำ แต่ว่าวันนี้มันไม่ร้อนเนาะ วันนี้บรรยากาศดีนะคะ มาเจออุโมงค์อะไร FC เฮ้ย รูใหญ่จัง มีอะไรอยู่ข้างใน ไม่รู้ ป๊าด รูใหญ่ๆ ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในรู รูงูหรือเปล่า เฮ้ย อะไรตัวดำๆ ส่องดูรู บ้า เฮ้ย เฮ้ย อะไรตัวดำๆ เฮ้ย เดี๋ยวงูจงอางออกมานี่วิ่งไม่ทันเลยนะนี่ ตัวดำๆ อยู่ข้างในเลย โอ้ย มอส ดอกคอสมอสเริ่มบานแล้วค่ะ เริ่มบานแล้ว เริ่มบานแล้ว สวยแล้ว สวยแล้ว ต้องเอาปุ๋ยคอกมาใส่อีก มันถึงจะงาม แต่ฝั่งทางนี้ก็บานเยอะนะ FC นี่ ฝั่งทางนี้บานเยอะค่ะ ถึงแม้ว่าดอกมันจะเล็กเนาะ แต่ก็สวยนะ ดอกเล็กก็ ถ้าฝนลงมานี้ โอ้ย เฮลั่นแน่ๆ เลยค่ะ ดู ดำทะมึนมากเลย สงสัยจะมาแน่นอน ดอกเฟื่องฟ้าก็กำลังออกดอก สีสันสวยงาม สุดดีใจเมื่อเห็นทุ่งปอเทืองเหลืองอร่าม และแล้วฝนก็กำลังจะมานะคะ FC นี่ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ โอ้ ปอเทืองก็จะงามขึ้นกว่าเดิมนะคะนี่ งามจริงๆ เดินเข้าไปสิ เดินเข้าไปดูสิ เข้าไปสัมผัส งาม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  ในที่สุดเราก็มายืนงงอยู่ในดงปอเทืองนะคะ FC นี่ โอ้โห งามจริงๆ ถ้าฝนมานี่ยิ่งงาม โอ้โห โอ้โห อุ้ย มันมีทางเดินอยู่นี่นา เราต้องมาเดินทางเดินสิ ฝนมาแล้วแม่ดาจะไปเก็บผ้า เพิ่งพาสองแม่ลูกกินน้ำ นี่ไงทางเดิน ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ ทางเดิน เดิน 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 โห แมง มีทั้งแมงต่อ มีทั้งแมงอะไร มีทั้งแมลงภู่ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เจอทางตัน ไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะ ฝนมาแล้ว ไปเก็บเสื้อผ้า ไปเก็บรถจักรยาน มาแล้ว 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 แม่ดาวิ่งไม่ออกเลย วิ่งไม่ไหว ฝนมาแล้ว ชาร์จแบตไว้ตั้งแต่เช้า เปียกแล้วนี่ บรรยากาศแบบนี้ผักไม่เหี่ยวเลยเนาะ แม่ดาจะเก็บผักก่อนนะคะ FC เก็บผัก แล้วจะลงใหม่ เอาไปทำผักดอง เพี้ยกระโดด ไม่น่าละนี่ เก็บให้หมดเลย มันเป็นเพี้ยกระโดด อ้าว ฝนมาแล้ว เม็ดมะละกอก็ขึ้น มีหนอนด้วย ก็จะเก็บผักตากแดด ดันเก็บผักตากฝน หรือว่าดินมันเปียกเกินไปบ่ ตัวผีบ้า ไม่น่าละมันกินผักเนาะ เยอะเลย โอ้ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเก็บผักออกไม่น่าละผักมันถึงยุบ เดี๋ยวเก็บผักออกก่อน แล้วจะเอาอะไรนะ ผง ก็ว่าอยู่ว่าทำไม คิดว่ามันมีอะไร ทำไมมันเต็มดินอยู่นี่ คุณนะ เต็มไปหมดเลย มองตาเปล่าแทบไม่เห็น เยอะแยะเยอะแยะอยู่เลย เป็นเพลี้ย สังเกตดูผักมันยุบ คือเพลี้ยมันกินนี่ แถวนี้ยิ่งเยอะ ดู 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 ดูนะ ว้า หลายขนาดหลายคัก ผักแถวนี้จนหมดเลย มันจะลุกลามมาฝั่งนี้ไหมเนาะนี่ จริงด้วยนี่ มันลุกลามมาฝั่งนี้ ดูนะเต็มไปหมดเลย ฝนมาแล้วค่ะ โอ้โห ปอเทืองคือสิ่ง
ไข่เหมือนกันไม่มีกิน
นี่ฝนมาแล้ว FC เอ้ย ปอเทืองคงจะงามมากเนาะ ต้นไม้ดอกไม้ดีใจแล้วนี่ นี่ดูต้นดอกไม้ลุงช่างปลูกนะ ย้ายมาคิดว่ามันจะไม่โตเนาะ
วัวอยู่ไหนฝนตกเนี่ย
เออช่างมันเถอะตกน้อยๆ ฮะ ต้นไม้นะคะ ต้นทุเรียน
เดี๋ยวมีจ่าย
นอน
เอาปุ๋ยไปหวาน
ฮะ
เดี๋ยวไปจ่ายตรงเขาปุ้นเอาปุ๋ยไปหวาน ฝนตก
ฝนตกแล้ว มีบางคนนะคะ เขาเรียกว่าไปอาบฝนนะคะ ไปเล่นน้ำฝน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ผักก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ งามแน่นอน ถ้าได้รับน้ำฝนนะคะนี่เห็นไหม หว่านไว้ก็ได้กินนะคะสิ แค่รดน้ำเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกให้มันนอน แค่นี้ก็เหลือกินแล้ว ดูท่าทางจะตกนานอยู่นะ สองแม่ลูกก็ให้มันหลบอยู่ในร่มนั่นละ ฝากชมคลิปไม่ข้ามด่านด้วยนะคะ ชมให้ถึงให้เกิน5 นาทีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ